ความรักการเรียนการงานการเงินและสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร เอาละครับเรามาดูพื้นดวงของคนเกิดวันพฤหัสเดือนสิงหาคมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมต้องบอกว่าพื้นดวงค่อนข้างที่จะเริ่มต้นที่จะดีแล้วเพราะในตัวไพ่เนี่ยพื้นดวงของเราค่อนข้างจะเป็นลักษณะที่ดีนะถ้าเราดูสังเกตมา คือต้องบอกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมมันมีเรื่องราวที่จะเข้ามามีเรื่องดีๆอาจจะบางคนอาจจะไป ลงทุนทำธุรกิจหรือการ ทำเงินให้มันงอกเงยมากยิ่งขึ้นหรือภาพมวลรวมของความสุขของเราเนี่ยมันขึ้นเห็นไหมขึ้น10ถ้วยแบบนี้เรื่องราวมหัศจรรย์หมายถึงแบบเรื่องครอบครัวเรื่องการงานเรื่องการความรักมันก็เริ่มต้นที่จะดีขึ้นแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีติดในเรื่องของอดีตอยู่มีเรื่องติดความคิดติดความกังวลแบบก็ยังอยากที่จะหาใครสักคนที่มาทำให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้นมาทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะมีความกังวลถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์อยู่บ้างแต่ก็ยังสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปในเดือนสิงหาคมได้แน่นอนเนาะแต่เอาเป็นว่าก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเดี๋ยวเราลองมาลองดูว่าแต่ละด้าน จะเป็นอย่างไรและ พื้นดวงของเราเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องราวที่ดี และจะมีอะไรที่เตือนอะไรเรามาบ้างนะโอเคเรามาเริ่มต้นที่ความรักของคนโสดก่อนดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนโสดต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีใครเข้ามาสักเท่าไหร่แต่มันก็ยังเป็นช่วงที่เรายังรู้สึกดีกับตัวเองได้ มันหมายถึงว่าเราสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้มีความเข้มแข็งของจิตใจมีพลังใจในการสู้ต่อเดินต่อไม่คิดฟุ้งซ่านมากนักในเรื่องของความรักดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือหาอะไรทำไปก็แล้วกันไอ้ความกังวลความคิดมากมันก็อยู่ในเบื้องลึก อยู่ในห้วงลึกของจิตใจของเราอยู่ยังไม่ถึงกับแบบ มันเศร้าสร้อยมานั่งคิดมากมานั่งฟุ้งซ่านมันไม่เป็นขนาดนั้น สิ่งสำคัญสิ่งที่เราทำได้ก็คืออาจจะหางานทำอาจหาสิ่งที่แบบให้เราเพลินๆไปรู้สึกดีไปพอวันหนึ่งที่มันพร้อมวันหนึ่งที่เป็นโอกาสวันหนึ่งที่เป็นดวงเราขึ้นในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยก็จะมาเองแต่สำหรับเดือนสิงหาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยถ้าเทียบได้ก็ประมาณ 10-20% ที่จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาดังนั้นแล้ว สิ่งสำคัญหากเราไม่ทุกข์หากเรามีกำลังใจมีพลังใจในการ ไม่คิดมากในเรื่องของความรักไม่คิดมากในเรื่องของความรู้สึกก็สามารถที่จะเติมเต็มจิตใจและผ่าน ห้วงเวลาเหงาๆแบบนี้ไปได้ครับ โอเคเรามาดูเรื่องของคนมีคู่บ้างดีกว่าดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนมีคู่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มันก็อยู่ค่อนข้างที่แบบ เป็นช่วงเวลาของครอบครัวเป็นช่วงเวลาที่ต้องเอาใจใส่กันเยอะๆเพราะมันอาจจะมีหลายๆอย่างที่มันบั่นทอนจิตใจในเรื่องของความรู้สึกบั่นทอนจิตใจในเรื่องของการเป็นเรื่องของความรับผิดชอบมากกว่าเป็นเรื่องของความรักมากกว่าความเป็นแบบ ต้อง puppy love ต้องอะไรมาเหมือนจริงจังในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นอาจจะมีการวางแผนอาจจะมีการพูดคุยการเจรจากันมากยิ่งขึ้นเพื่อปรับความเข้าใจในเรื่องของความรักของเรา ดังนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในช่วงที่ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของเซนซิทีฟของแฟนของเรา หรือมันจะมีเกณฑ์ที่จะทำให้กระทบกระทั่งในเรื่องของคำพูดที่อาจจะไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัว อาจทำให้รู้สึกไม่ดีไม่สบายใจได้นะ แต่ในภาพรวมของความรักในช่วงเดือนนี้มันก็จะเป็นช่วงที่ ยังพอที่จะประทังไปได้ยังพอจะมีความรู้สึกดีๆหากิจกรรมร่วมกันทำอยู่ร่วมกันอยู่รวมกันทำนู่นทำนี่ทำอาหาร ฟังเพลงดูหนังร่วมกันได้ถือว่าก็ยังเป็นโอกาสแล้วกันเนอะในช่วงนี้ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีหรือเป็นโอกาสทองในการที่แบบทำคะแนนกับครอบครัวทำคะแนนกับแฟนของเราอยู่ร่วมกันให้เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นคอยปะรอยรั่วในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานาที่มันผ่านมาแล้วและวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะก็เป็นพลังใจให้แล้วกันสำหรับคนที่ มีคู่ยังรู้สึกแบบโหจะทำยังไงดีกับความรักนี้และเดือนสิงหาคมเป็นโอกาสที่เราสามารถ เติมเต็มความรักให้ได้มากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับเรามาดูเรื่องของการเรียนบ้างดีกว่าดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไรบ้าง การเรียนช่วงนี้ต้องใช้สติอย่างมากเลยนะมันอาจจะมีเรื่องของแบบบางอย่างที่เราอาจจะแบบเข้าใจได้ยากมันอาจจะเกินกำลังของเรามันเลยรู้สึกหนักมากในเรื่องของการเรียนอยากหาใครสักคนมาช่วยเหลือเราอะไรแบบเนี้ยเพราะเดือนนี้มันเป็นเหมือนเดือนที่เราอาจจะต้องหาตัวเองว่าใฝ่ฝันว่าเราอยากจะทำอะไรอยากคิดอย่างนั้นอยากคิดแบบนี้มันเริ่มต้นที่จะจริงจังกับชีวิตมากยิ่งขึ้นดังนั้นสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้ตัวเรามันคาดหวังจนเกินไปในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตเดือนนี้เหมือนเป็นเดือนที่เราแบบต้องคิดเยอะมากสักนิดหนึ่งแต่พอไอ้คิดเยอะเนี่ยถามว่าข้อดีมันก็มีเพราะเมื่อเราคิดเยอะเราคิดเยอะปุ๊บ มันเป็นการวางแผนมันเป็นการมองอนาคตให้ออกว่าเราจะทำอะไรเราชอบอะไรแต่สิ่งที่มันไม่ดีมันก็มีเพราะถ้าหากเราคิดมากจนเกินไปเนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับเข้ามาหาตัวเราเหมือนกันทำให้เรารู้สึกแบบโอ้ หนักเหลือเกินโอ้ยเจ็บใจเหลือเกิน แล้วทำไงดีชีวิตดีเนอะชีวิตมันท้อแท้เหลือเกินมันยากไปหมดอะไรแบบเนี้ยพลังใจมันก็เริ่มลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน เราไม่อยากเรียนขึ้นมาดังนั้นก็ต้องระวังเอาไว้แล้วกันว่าไอ้ความคาดหวังไอ้ความคิดลบคิด สิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะย้อนตีกลับมาหาเราได้นะก็ต้องระวังให้ดีแล้วกันนะครับ โอเคครับเรามาดูเรื่องของการงานบ้างดีกว่าสำหรับคนที่หางานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่กำลังหางานนี่ต้องบอกในช่วงนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงอาจจะออกแรงหน่อยที่จะต้องไปใฝ่หางานเยอะๆแต่ถามว่าจะมีโอกาสที่จะได้งานไหมมันมีโอกาสอยู่ค่อนข้างประมาณ 50% ในเรื่องของงานแต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากก็แล้วกันเพราะมันตกแบบเราอาจจะอึมครึมนิดนึงแบบเครียดนิดนึงว่าเอ๊ะจะได้ไหมเอ๊ะจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการท้าทายจิตใจท้าทายความสามารถของเรามันจะมีงานที่เราสามารถทำได้ได้ความสามารถของเราไปถึงดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันในเรื่องคนที่กำลังหางานเนี่ยก็สู้ต่อไปอย่าได้ถอยก็พอ และเมื่อเราตั้งใจเมื่อเราทำเต็มที่เมื่อเราไม่ย่อท้อต่อชะตาชีวิตสิ่งเหล่านั้นจะตอบแทน ให้เราได้มากยิ่งขึ้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเพราะเกณฑ์ที่จะได้มันก็มีแต่ก็อย่าไปเลือกงานก็แล้วกันมีอะไรได้ก็ทำทำไปก่อนเดี๋ยวชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่จะดีแล้วเพราะพื้นดวงของเราเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มต้นที่จะดีเดือนสิงหาคมแล้วดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปฟุ้งซ่านอย่าเพิ่งไปคิดมากจนเกินไปว่าเอ๊ะรอมานานไหนว่าพื้นดวงของเรายังโอเคอะไรแบบเนี้ยก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจตัวเองเยอะๆสร้างแรงดึงดูดสร้างพลังบวกสร้างพลังใจขึ้นมาเยอะๆเข้าไว้และพร้อมที่จะเจอความทุกข์พร้อมที่จะเจอปัญหาพร้อมที่จะเจอทุกสิ่งทุกอย่างและก้าวเดินต่อไปได้ครับ โอเคครับเรามาดูเรื่องของคนที่มีงานแล้วดีกว่าดูซิว่าคนที่มีงานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีงานแล้วในช่วงนี้ค่อนข้างต้องใช้ความอดทน มากๆเหมือนกันนะต้องบอกว่า หลายๆอย่างมันต้องฝืนยิ้มหลายๆอย่างมันต้องทำให้ดีที่สุดในเรื่องของงานมันอาจจะมีงานที่เราจะต้องทำและรับผิดชอบเยอะมากเพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปในชีวิตของเราหมายถึงยังไงหมายถึงว่าอาจจะมีงานหรือมีโปรเจกต์อะไรที่เราต้องรับผิดชอบต้องทำงานคนเดียวหนักๆคนเดียวถามว่าจะมีคนช่วยไหมอาจจะมีไม่ค่อยมากแต่มันก็มีคนที่ไว้ใจได้เป็นเพื่อนร่วมงานเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแนะนำเข้ามาค้ำจุนเรา ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ดีอยู่แต่ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอะไรแบบเนี้ยความทุกข์ของเราความกังวลของเรามันก็ยังมีแต่มันก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ไม่สามารถบอกความรู้สึกไม่สามารถบอกเล่าให้ใครฟังได้มีแต่ต้องทำตัวเองให้เข้มแข็งเข้าไว้สร้างพลังบวกไม่ใช่แค่ว่าให้คนอื่นมองว่าเราแข็งแรงแต่เราจะต้องแข็งแรงจากข้างในคือการสร้างพลังใจให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเมื่อเรามีพลังใจแข็งแกร่งข้างนอกก็จะแกร่งตามนะก็นี่คือเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถต้องสร้างพลังใจในการสู้กับชีวิตในการสู้กับงานที่มันกำลังเข้ามาถึงแม้งานจะเยอะๆก็ตามแต่เป็นการต่อยอดในเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีของเรา ในวันหนึ่งของเราเลยแหละ โอเคครับเรามาดูเรื่องของการเงินดีกว่าดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับการเงินต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบฝ่าแบบโอ้โหเสียแดงฝ่าแปดเลยอาจจะแบบ โอ้โหเกือบหมดแล้วอะไรแบบนี้เงินมันใช้เยอะเหลือเกินมันอาจจะต้องไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมากมายแต่ถามว่าจะมี แบบ เงินเพิ่มมาไหมมีโชคมีลาภไหมมันก็ยังมีโอกาสนะสำหรับโชคลาภที่เราจะ บางคนอาจจะเป็นคนเสี่ยงดวงหน่อยบางคนอาจจะแบบโอ้ สักหน่อยนึงในเรื่องของโชคลาภจะมีบ้างไหมมันก็มีโอกาสอยู่สำหรับคนที่เป็นคอเกี่ยวกับหวยเป็นคอเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะก็ถือว่าเอาพอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะ และในเรื่องของ อาชีพเสริมอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันสำหรับเดือนสิงหาคมนะก็ลองไปทำดูลองดูว่าเราถนัดแบบไหนลองดูว่าเราทำได้แบบไหนได้บ้างสามารถจะเพิ่มเติมในเรื่องของการเงินของเราได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเมื่อเราหาเงินได้หลายๆทางในช่วงเดือนนี้มันค่อนข้างมีโอกาสในการหาเงินได้หลากหลายทางเงินมันเข้ามาแต่ใช้จ่ายมันก็เยอะตามเหมือนกันดังนั้นก็ต้องคุมให้ดีกันแล้วกันในเรื่องของการเงินเราก็ต้องแบ่งจ่ายให้ถูกใช้น่งใช้หนี้ไปใช้รายจ่ายประจำวันก็ลองคุมให้ดีกันแล้วกันแต่มันก็ยังมีรายจ่ายมากกันเนี้ยต้องระวังให้ดีเลยครับ เอาละครับเรามาดูเรื่องของสุขภาพดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปถึงสุขภาพอย่าลืมนี่เลยใครที่มาถึงตรงนี้แล้วนะกด Subscribe หน่อยฮะกดกระดิ่งติดตามให้เรียบร้อยเลยกับคุณเต้พลังใจการเงินการงานความรักเป็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันหน่อยก็แล้วกันนะโอเคเรามาดูเรื่องราวของสุขภาพต่อดีกว่าดูซิว่าสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนสิงหาคมเดี๋ยวดูซิ สำหรับสุขภาพในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องราวที่จะต้อง หยุดพัก มันอาจจะมีเรื่องของการแบบนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะมาจากความแบบเราอาจจะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดมาก อาจจะแบบมีความปวดหัว หรือถ้าหากใครเป็นโรคหัวใจเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้บีบหัวใจ แต่สิ่งสำคัญคือเรื่องของจิตใจของเรานี่แหละ มันอาจจะมีความคิดมากขี้กังวลอยู่บ้างพอสมควรในเดือนสิงหาคม อันนี้ต้องระวังให้ดี เพราะเราอาจจะกังวลในเรื่องของอนาคต มีความคาดหวังว่าอยากได้แบบนั้น อยากได้แบบนี้ และมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งที่เราคิด เป็นดั่งที่เราฝันมากนัก ดังนั้นสิ่งสำคัญมันคือการ ปล่อยวางจิตใจ ทำจิตใจให้สงบเข้าไว้ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะ อย่าเพิ่งไปคิดมาก แล้วก็หมั่นดูแลร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้ ยิ่งสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้ก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงเอาไว้ก่อน ยิ่งต้องฉีดวัคซีน ยิ่งต้องป้องกันโดยการใส่แมสให้เรียบร้อยเข้าไว้ ความไม่ประมาทจะทำให้เราไม่ไปสู่โรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรงได้นกก็ฝากเอาไว้ครับ โอเค เรามาดูภาพรวมดีกว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย ภาพรวมของเราเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับภาพรวมในเดือนนี้ต้องบอกว่าคือ สิ่งที่เจอไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความแบบเหนื่อยยากลำบากอะไรก็ตามที่มันเจอเนี่ย ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเป็นประสบการณ์ที่เราสามารถก้าวเดินต่อไปได้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเป็นประสบการณ์ที่เรา หาได้ยากเหมือนกันนะเอาจริงถึงแม้ว่าจะหนักถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่มันคุ้มค่าที่เราก้าวเดินต่อไปได้และสู่ความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเพราะในเดือนนี้มันเป็นเดือน9เดือนที่เรา อาจจะเป็นก้าวเล็กๆแต่ก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหลายคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆหลายคนอาจจะได้ ทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรใหม่ๆในเรื่องราวของการงานในเรื่องราวของการเงินก็อาจจะเริ่มเติบโตมากยิ่งขึ้นเริ่มเก็บเงินเก็บทองได้ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะก็ตาม ถือว่าเอาเป็นว่าก็ยังดีที่เราไม่เริ่มต้นทำอะไรเลยไม่เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างดังนั้นจงภูมิใจกับตัวเองเอาไว้ว่าเราสามารถทำได้แล้วเราสามารถเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้แล้วในเดือนสิงหาคมเนาะก็เป็นพลังใจให้สำหรับคนเกิดวันพฤหัสครับ